ตาแซ่บบ่ค่ะ ลูกโดดพร้อมพี่น้อง
I can't forget the day we met, your eyes so blue, me pressing through. I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love. I can't forget the day we met. You looked so fly in your red Corvette. Your hair, your look, your everything. When I see it all, I knew that you were mine. I'm in love with your hair, your lips, your silhouette in the moonlight shine. With my love, you won't ever be alone. My summer love, been waiting for you, my love. Completely a fool, been waiting for you, my love. Head over heels, I'm blinded by what I feel. My love is forever yours. You have my heart, you have my soul, you have my whole, you have my control. Love me tender, love me sweet. With you I know that I'm complete. I'm in love with the summer's day. For you I'd give my life away. Never leave me, never let me go. My summer love, been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love. My love is forever yours. Forever yours, my love is forever.
คั่วงาค่ะ คั่วงา คั่วงา หอมๆค่ะ วันนี้สิซุปบักหมี่จ้ะ คั่วงาให้หอมไปเลย กระเด็นดีเลยค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะ สิพามาเฮ็ดซุปบักหมี่ค่ะ บักหมี่กระป๋องมันสิ บักหมี่เมืองนอกสิเป็นกระป๋องแบบนี้ค่ะ เห็นบ่คะ ของไทยค่ะ บักหมี่กระป๋องไทยค่ะ นี่ค่ะ จัก 3-4 ยูโรนี่ล่ะพี่น้อง จำได้อยู่ เปิดเบิ่งข้างในค่ะ ค่ะ มันสิมีน้ำให้เฮาจั่งซี้ค่ะ มี จะเอาไปต้มจัก 10 นาทีค่ะ นี่ มันต้มมาให้เฮาสุกแล้วค่ะ ก่อนอื่นจ้า เอางาลงไปตำก่อนค่ะพี่น้อง ตำให้หอมละเอียดเลย หอมงามากค่ะ ค่ะ บักหมี่เฮาต้มได้ 10 นาทีแล้วพี่น้องจ้า เอามาตำโลดค่ะ มาตำโลด มันฮ้อนเลยพี่น้องเอ้ย ใส่เบิดเลยค่ะ ซุปเบิดเลย ได้กินมื้อใหม่นำค่ะ มีฮ้อนๆ ต้มใหม่ๆ เลยค่ะ นี่ ในมันก็ใส่ แกนมันก็ใส่เด้อค่ะข่อย มันมีสูตรง่ายๆ ครัวกาฬสินธุ์จ้ะ คิดอยากซุปบักหมี่ไหมคะ คนน้อยเล่นของเล่นอยู่ เอ้า แม่ทำอะไรกินคะ ช่วยแม่เฮ็ดกับข้าวบ่ ช่วยแม่เฮ็ดกับข้าวบ่ ทำอะไรกินคะ ตำเลยค่ะ ตำให้ละเอียดก่อน ตำทุกอย่างให้มันละเอียด ค่อยมาปรุงค่ะ ตำให้มันละเอียดก่อน หอมงาค่ะ ตำทุกอย่างให้ละเอียดก่อน นี่ซุปกระป๋องหนึ่งเลยจ้ะ ซุปที่ได้กิน ใส่พริกช้อนหนึ่งค่ะ คั่วค่ะ เพิ่มความหอมอีกจ้า ใส่ชูรสเคิ่งช้อนจ้า ใส่น้ำปลา 2 ช้อนจ้า ใส่ปลาร้าแม่บุญล้ำช้อนหนึ่งค่ะ ใส่ทุกอย่างรวมกันเลยค่ะ ทั้งหอมทั้งหยังค่ะ อันนี้มีแต่หอม หอม ใส่ทุกอย่างรวมกันเลยจ้า ง่ายๆ ค่ะ แซ่บๆ ง่ายๆ แซ่บๆ ง่ายๆ ครัวกาฬสินธุ์จ้า ซุปบักหมี่ กินงาหอมค่ะเลยค่ะ ทั้งข้าวคั่วเข้ากัน แซ่บบ่คะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า สวัสดีสุผู้สุคนจ้า พบกับครัวกาฬสินธุ์ชวนแซ่บพี่น้องจ้า มื้อนี้พาพวกเจ้ามากินซุปบักหมี่พี่น้องจ้า ซุปบักหมี่แบบง่ายๆ เลยค่ะ คิดอยากนะจ้า ซุปบักหมี่ บักหมี่บ้านเฮาเลยพี่น้องจ้า แต่ว่าเป็นกระป๋องเนาะจ้าเนาะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ค่ะ เพิ่น ข้าวเหนียวสุกใหม่ๆ ฮ้อนๆ เลยจ้า ผักก็มีบักแตงค่ะ มีบักแตง มีผักชีค่ะ มีอันโหระพาค่ะ แล้วก็บรอกโคลีลวกจ้า แล้วก็บักพริกหยวกค่ะ บักเรดดิชจ้ะ <laughs> มาค่ะพี่น้อง กินข้าว ข้าวเที่ยงค่ะ กับคนน้อย คนน้อยกินข้าวกับข้าวผัด แซ่บบ่ แซ่บ พูดดิ แซ่บ แซ่บ มาค่ะ แซ่บ บ่ได้กินโดนแล้วค่ะ ครับ มาจ้ะมา คำใหญ่ ลูกโดดพร้อมพี่น้อง ขอโทษขออภัยแสงอยู่ข้างหลังแล้วจ้ะเด้อ เตรียมตาพี่น้อง ขอเอาหัวบังไว้ แซ่บๆจ้ะ หิมะตกพี่น้อง ตกบ่แฮงจ้ะ ข้าวนำลูก ข้าวใส่ปากเลย ผัดข้าวใส่หมูค่ะ คำใหญ่ๆเนาะ แซ่บ โหระพา ผักนี่อยู่ได้บ่โดนจ้ะ โหระพา มันดำ ต้องฟ้าวกินพี่น้อง สั่นหิวข้าวค่ะ แล้วกับข้าวให้ลูกค่ะ มันได้แล้วจ้ะ มันได้แนวแซ่บพี่น้องเอ้ย คำใหญ่ๆเลยจ้ะ มา ข้าวใส่ปากนะลูกเนาะ ซื้อ อาหารบ้านๆ แซ่บจ้ะพี่น้อง ว่าสิไปร้านไทยไปซื้อสะเดาอยู่ บ่ได้ไปจ้ะ หนาวไหมพี่น้อง ค้านบัดนี้ กินข้าวเอง แซ่บบ่ ข้าวน้อยสด ข้าวเหนียว คุยคำใหญ่ๆเลยจ้ะ <laughs> แซ่บบ่ลูก แซ่บ คำใหญ่ๆ หอมงา งาหอม ใส่ข้าวคั่วไปให้หอมครับ
บัด
คำใหญ่ๆ ไปเหรอ <laughs> หนูกินไม่ได้ เผ็ด เอาบรอกโคลีไหม มาฮะ
ไปกิน
จ้ะ แล้วบรอกโคลี แซ่บปะ แซ่บหลายจ้ะ บ่ปากบ่เว้า เอาสวยฮ้อนๆ แซ่บ ก็มีเขาก็ติดมือ ข้าวเหนียวไหม คนหน่อยมัก มักข้าวเหนียว ก็มีไงตาสุดๆเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บ คุยเขามีไงค่ะ
คน
ร้อนเหรอ มันใบโหระพากับแซ่บเลยพี่น้อง คือผมนี่ เขาว่าจะเฮ็ดแจ่วฮ้อนแบบ มีเวลาพี่น้อง เฮ็ดสูตรแจ่วฮ้อนให้เบิ่ง มีเนี่ย ไม่กินบ่ เอาอยู่บ่ เอาอยู่บ่ผัก เอาอยู่บ่ ไม่กินด้วย อันนี้ข้าวเหนียว ข้าวผัดก็บ่กิน มื้อนี้คุณสามีทำงานพี่น้อง อยู่บ้านกับลูกสองคนค่ะ <laughs> อิ่มแล้วพี่น้อง กินมื้อใหม่ค่ะ มื้อใหม่กับมื้อแลง ใส่ตู้ไว้เถอะ บ่เสีย บ่มีเสียจ้ะ อากาศเย็น อิ่มแล้วจ้ะ เอาละพี่น้องจ้า มาคลิปนี้เนาะจ้า ก็ฝากกดแชร์กดไลค์ เข้ามาเมนต์เป็นกำลังใจกันได้จ้า ฝากแฟนเพจครัวกาฬสินธุ์ชวนแซ่บนำจ้า ชื่อเดียวกันกับยูทูบนะพี่น้องนะ มาก็กดแชร์กดไลค์ให้กันจ้า พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนนะจ้า สวัสดีจ้า อีหล่าสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเลยแม่ไปแล้วเด้อ สวัสดีจ้า บ๊ายบายเด้อ เนี่ยบ๊ายบายกับลูกแล้ว บ๊ายบายข้าเจ้าเด้อ บ๊ายบาย